คุณหมอเอาประเด็นที่เราอยากจะคุยกับคุณหมออากาศตอนนี้นี่แบบเอ้ยทำไมเราเห็นข่าวคนเป็นฮีทสโตรกเยอะมากโดยเฉพาะ ผู้ที่ปฏิบัติงานกลางแจ้งนะอย่างล่าสุดก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมคะที่ประสบอันเนี้ยอาการฮีทสโตรกเดี๋ยวอธิบายให้คุณผู้ฟังเข้าใจก่อน
ค่ะ
อืม
ว่าฮีทสโตรกมันคืออะไรอาการแบบไหนที่ อ่ะอย่างนี้มันใช่ละ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็ heat stroke นะคะหรือว่าคนไทยก็จะรู้จักกันนะคะในชื่อเรื่อง โรคลมแดดนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือปกติเนี่ยเวลาที่เราไปอยู่ในอากาศร้อนๆเนี่ยร่างกายเราจะสามารถที่จะขับความร้อนได้ผ่านทางเหงื่อค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามีอากาศร้อนมากๆหรือว่าที่อบมากๆเช่นเราไปออกกำลังกายกลางแจ้งหรือว่าไปเดินในที่ที่มันมีอุณหภูมิร้อนจัดค่ะจนร่างกายเนี่ยมีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า
ค่ะ
40.5 องศาหรือว่า core body temp ค่ะอุณหภูมิแกนกลางเนี่ยสูงมากเกิน 40.5 องศาเนี่ยร่างกายก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเราไม่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิให้กลับมาปกติต่อมเหงื่อก็จะเริ่มทำงานผิดปกติและเพราะว่าไม่สามารถระบายความร้อนได้ทันค่ะดังนั้นเนี่ยจะสังเกตได้ง่ายๆเลยว่าคนไข้หรือว่าตัวเราค่ะถ้าเกิดเริ่มจะมีอาการของโรคลมแดดหรือว่า heat stroke เนี่ยก็คือตัวจะร้อนจี๋เลยแต่ไม่มีเหงื่อออกเพราะว่า
อืม
อืม
เริ่มระบายอากาศได้ไม่ทันค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีภาวะอาการอื่นค่ะที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นทางระบบประสาทเริ่มรู้สึกแล้วว่าปวดศีรษะลุกลี้ลุกลนหรือว่าพูดช้าแล้วก็สับสนมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเราเริ่มสังเกตได้ง่ายๆเนี่ยก็เริ่มสังเกตแล้วล่ะค่ะว่าหัวใจเนี่ยเต้นเร็วปวด
อ๋อ ค่ะ อืม
อืม
ศีรษะ ค่ะแล้วก็ตัวเนี่ยร้อนจี๋เลยแต่ว่าไม่มีเหงื่อออกแต่ถ้าเราสังเกตผู้ร่วมงานเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วค่ะว่าทำไมเขารู้สึกดูพูดจาสับสนมากขึ้น
ค่ะ
อืม
มีอาการคลื่นไส้อาเจียนประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะอะที่บอกว่าอาการพูดจาสับสนเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะ
เนื่องจากว่าพอร่างกายเราค่ะไม่สามารถที่จะขับความร้อนได้ความร้อนเนี่ยที่สูงมากขึ้นเนี่ยปกติเดิมเนี่ยเวลาเราระบายความร้อนเนี่ยเส้นเลือดมันก็จะต้องขยายตัวเพื่อระบายความร้อนแต่พอความร้อนสูงมากขึ้นเนี่ยเลือดเราเนี่ยพยายามที่จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆแทนการที่จะมาระบายความร้อนดังนั้นเนี่ยระบบต่างๆของร่างกายเมื่อเจออุณหภูมิที่สูงมากขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้เกิดความผิดปกติของระบบประสาทหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีอาการพูดจาสับสนได้หรือว่าเดินเซชักแล้วก็เพ้อเพราะว่ามีการส่งผลต่อระบบสมอง
ค่ะ
อ
ใช่ค่ะ
อืมเหมือนเคืรื่องรวนประมาณนั้น
ม
ใช่เหมือนเครื่องรวนใช่ค่ะ
ค่ะ
แทนที่ที่แรกๆเนี่ยอาจจะระบายอากาศได้ดี ยังพูดคุยรู้เรื่องพออุณหภูมิเริ่มสูงมากขึ้นก็จะไปส่งผลต่อระบบสมองค่ะระบบทางเดินอาหารก็จะมีคลื่นไส้อาเจียนตามมาได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะใครบ้างคะที่มีความเสี่ยงต่อ อาการฮีทสโตรกเนี่ยค่ะ
ถ้าเป็นคนทั่วไปก็คือในกลุ่มคนที่ออกกำลังกายเนาะปกตินักออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีการพกน้ำพกเกลือแร่อยู่แหละ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยเกิดในนักออกกำลังกายหรือว่านักวิ่งที่เขาวิ่งอยู่เป็นประจำเพราะเขาจะรู้วิธีการป้องกันตัวเองสวมใส่เสื้อผ้าบางๆหรือว่า
ค่ะ
มีการพกเกลือแร่ไปด้วยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากบางท่านที่ไม่ได้ลงวิ่งหนักๆแล้วก็ไปออกกำลังกายเลยในกลางแจ้งอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้มีการพกน้ำดื่มที่คอยจิบไปตลอดเพื่อทำให้อุณหภูมิร่างกายเนี่ยมันกลับมาเป็นปกติค่ะหรือว่าเราไปสวมเสื้อผ้าหนาแล้วก็ไปเดินกลางแจ้งนานๆแต่ว่าในกลุ่มคนที่เราจะต้องระวังเป็นพิเศษก็คือในกลุ่มผู้สูงอายุกับกลุ่มเด็กค่ะเพราะว่าสองกลุ่มนี้จะมีการขับความร้อนเนี่ยได้ช้าแล้วก็
อืม
อืม
นานกว่าคนวัยรุ่นแบบเราทั่วๆไปค่ะก็จะต้อง
ค่ะ
อืม
ระวังมากเป็นพิเศษค่ะ
อ๋อชอบตรงคำว่าวัยรุ่นแบบเราทั่วๆไปมากเลย
<laughs>
<laughs> เอ้ยอะแสดงว่าอะเราช่วงเนี้ยตะกี้เราคุยกันว่าช่วงนี้เราเห็นข่าวเด็กอะค่ะเด็กมีอาการไข้สูงตัวร้อนชักเกร็งเยอะมากนะคือเหมือนถ้าไม่เป็นข่าวทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันเป็นเพราะอาการนี้ค่ะเพราะอากาศร้อนเพราะฮีทสโตรกไหมคะนี่คือฮีทสโตรก
อืม
เป็นไปได้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิด
ค่ะ
heat stroke เนี่ยเราถ้าเป็นทางการแพทย์เราก็จะวินิจฉัยจากการที่มีอุณหภูมิร่างกายเริ่มสูงเกิน 40.5 องศาแล้วก็ส่งผลต่อระบบต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นระบบประสาททางเดินอาหารคลื่นไส้อาเจียนหรือว่ามีไตวายตามมาก็จะ
ค่ะ
อืม
ถือว่าเรียกว่าเป็น heat stroke แต่ว่าถ้าในเด็กๆถ้าเริ่มรู้สึกแล้วว่าเดินวิ่งกลางแจ้งนานๆแล้วตัวเริ่มร้อนจี๋และเริ่มมีอาการคลื่นไส้หรืออาเจียนเนี่ยอันนี้ก็เข้าข่ายได้แล้วค่ะว่าน่าจะเริ่มเป็น heat stroke แล้ว
อืม
ค่ะ
คุณหมออยากจะเห็นภาพใน สมมุติเราบอกว่าเป็นลมแดดเป็นฮีทสโต
ค่ะ
ค่ะ
รกอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้หน่อยว่าสมมุติถ้าร่างกายเราระบายความร้อนไม่ทันเหงื่อไม่ออกแต่อุ้ยแต่ตัวร้อนจี
อืม
คุณหมอช่วยเขียนให้เห็นภาพในอากาศหน่อยสิว่า ร่างกายเราส่วนไหนมันเกิดปฏิกิริยาบ้างอย่างเช่นเส้นเลือดมันพอง หรือหัวใจมันจะหยุดเต้น หรือ ลำไส้มันไม่ย่อยอาหารอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
ค่ะ ถ้าอากาศร้อนมากๆใช่ไหมคะเอนไซม์ในร่างกายเนี่ยมันจะเริ่มผิดปกติแล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยจะส่งผลทั้งหมด5ระบบหลักๆเลยก็คือระบบประสาทก่อนอันดับ
ครับ อืม อ่า อืม
อืม
แรกค่ะก็จะทำให้พอเอนไซม์มันสูงมากขึ้นค่ะแล้วก็ เส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงระบบประสาทเนี่ยเริ่มแย่ลงเนาะจากอุณหภูมิที่สูงมากขึ้นก็จะมีอาการคือปวดศีรษะลุกลี้ลุกลนพูดช้าเริ่มสับสน
อืม มันโป่งหรือพองฮะเส้นเลือดเนี่ยมันจะพองออกหรือว่ามันจะตีบลงฮะ
ใช่ มันจะพองมันจะเหมือน
มันจะขยายตัว
อืม
ขยายใช่ค่ะแล้วก็การที่เลือดที่จะไปเลี้ยงที่บริเวณสมองเนี่ยอาจจะน้อยลงเพราะว่า
ครับ อืม
อุณหภูมิที่สูงมากขึ้นหัวใจก็เหมือนฉันก็ต้องใช้งานไตก็ฉันก็ต้องใช้งานสมองก็ฉันก็ต้องใช้งานเส้นเลือดเหมือนกันทุกคนก็แย่งกันดึงกัน
อืม อืม อ่า
ใช่ค่ะแต่ละระบบก็เลยเหมือนได้รับเลือดตัวนี้ค่ะไปถึงช้าลง
อ่า
เลยรวนทั้งหมดก็อาจจะเกิดทุกอย่างพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็น ระบบทางประสาทปวดศีรษะระบบทางเดินอาหารที่ฉันก็ขาดเลือดเหมือนกันที่จะไปเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะก็จะเริ่มมาและคลื่นไส้เริ่มอาเจียนและ
ครับ อ่า อืม
ผิวหนังก็จะไม่มีเหงื่อออกเพราะว่าฉันก็ไม่มีเลือดที่จะมาขยายตรงผิวหนังที่จะไประบายอากาศ
อืม อ่า
ใช่ค่ะหัวใจก็อยากจะได้เลือดมาหล่อเลี้ยงเนาะก็จะพยายามเต้นหัวใจก็จะเต้นเร็วหายใจเร็วขึ้นสุดท้ายก็ไตวายเพราะว่าไม่มีเลือดที่ไปเลี้ยงที่ไตเหมือนกัน
เออ
อืม
แล้ว
ไตวายนี่ก็เกิดได้จากที่เอนไซม์เวลา
อืม
อุณหภูมิร่างกายสูงมากๆค่ะกล้ามเนื้อเราจะมีการสลายเกิดขึ้นก็เลยทำให้
อืม
กล้ามเนื้อเนี่ยพอสลายมากขึ้นเอนไซม์มากขึ้นส่งผลให้ไตวายตามมาได้ค่ะก็สังเกตง่ายๆจะมีปัสสาวะสีเข้มมากขึ้นด้วยใช่ค่ะ
อ่ะ ด้วยความอืม อ๋อ อ่ะด้วยความที่ความรู้น้อยคุณหมออ่ะแล้วเลือดมันไปไหนล่ะก็ในเมื่อเลือดมันไม่ได้ออกจากตัวเนี่ยแล้วถ้าว่าเลือดมันไปเลี้ยงส่วนนู้นส่วนนี้ไม่พอแล้วเลือดมันไปไหนฮะ
เลือดก็ยังอยู่ในร่างกายของเราตามปกติแต่มันเหมือนว่าสมมติว่าเรามีเลือดอยู่
อ่า
100%
ครับ
ปกติเนี่ยเลือดมันก็จะพยายามที่จะไปเลี้ยงแต่ละส่วนค่อยๆไปได้แต่พออุณหภูมิร่างกายมันสูงอะค่ะ
อ่า ครับ
ทุกออร์แกนบอกว่าฉันก็จะต้องการเลือดตัวเนี้ย
อืม
100% เนี่ยไปเลี้ยงเหมือนกันต่าง
อืม
ค่ะ
คนก็ต่างดึงเหมือนกันเลยทำให้จาก 100% ในแต่ละอวัยวะอาจจะเหลือ 10-20% ทุกอันก็เลยเริ่มรวนดังนั้นวิธีการแก้ไขของเราก็คือเราจะต้องลดอุณหภูมิร่างกายให้เร็วมากที่สุด
ครับ แสดงว่าโดยปกติอุณหภูมิปกติไม่ได้เป็นโรคลมแดดเลือดแต่ละส่วนของร่างกายจะถูกนำไปเลี้ยงไม่เท่ากันเพราะว่าไม่จำเป็นต้องดึงพร้อมๆกันเวลาจะเป็นฮีทสโตรกถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าในแต่ละอวัยวะเนี่ยเราจะมีความต้องการในการเลี้ยงเนี่ยไม่เท่ากันก็จะเน้นไปที่ระบบประสาทก่อนหัวใจแล้วก็ไต 3อวัยวะนี้ที่จะต้องเร่งด่วนสุดใช่ค่ะ
อืม เรียงลำดับ อ่ะงั้นถามต่อ
อย่างอื่นอย่างเช่นผิวหนังท้องก็อาจจะน้อยลง
ครับครับ อ่างั้นถามต่อเอาแล้วทำไมพอเราจะเป็นลมแดดอุณหภูมิสูงขึ้นมาปั๊บทุกอย่างมันต้องใช้เลือด
อืม
เข้าไปทำให้เลือดจะขาดจากตัวเราหน้าซีดเลย
นาซีใช่ไหมคะ พออุณหภูมิร่างกายสูงค่ะ
อืม
เริ่มจากที่หัวใจเนี่ย
อืม
พอต้องการเลือดไปเลี้ยงเนี่ย ก็จะเต้นเร็วมากขึ้นพอหัวใจเต้นเร็วมากขึ้นช่วงแรกเนี่ยหัวใจก็จะยังรู้สึกว่าเอ้ยฉันยังรับไหวอะเลือดมาแค่นี้ฉันยังรับไหวฉันยังเต้นเร็วมากขึ้น
อืม ครับ
จนผ่านไปสักระยะค่ะประมาณไม่เกิน5นาทีหัวใจอาจจะเริ่มล้าแหละว่าเอ้ยฉันจะยังเต้นเร็วขนาดนี้
อืม
ไม่ไหวแล้ว
ต่อไปไม่ไหว
อืม
ใช่ก็จะตามมาด้วยความดันเริ่มตกเพราะว่า หัวใจไม่สามารถที่จะสูบฉีดเลือดเพื่อที่จะส่งไปทั้งระบบประสาทระบบไตที่ทุกคนต่างแย่งกัน
อืม ทั้งห้าระบบอืม
ได้ ใช่ ก็เลยจะทำให้ความดัน
อ๋ออ่ะเห็นภาพ
อืม
ตกพอความดันตกปุ๊บก็จะมาด้วยเรื่องหน้าซีดเหมือนจะ
อ่
ค่ะ
เป็นลม
า
อา
ใช่พอความดันตกปุ๊บ สมองเมื่อกี้ค่ะที่ได้รับเลือดอยู่ก็อ้าวความดันไม่มาเลือดไม่มาก็จะเริ่มและพูดช้าสับสนมาก
อ่า อืม อ่า
อา
ขึ้นใช่ค่ะไตจากที่มีเลือดไปเลี้ยงก็จะเริ่มไตวายตามมา
อืม
แต่เนื่องจากอุณหภูมิที่มันสูงและมันคาอยู่
คุณหมออืม ครับ ครับ
แบบนี้ค่ะ
อ่า
3-5 นาทีดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นโรคที่ทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้เร็วเพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยมันไม่ลดลง
อืม
ค่ะ
คุณหมอโรคลมแดดจะเป็นกันเฉพาะช่วงหน้าร้อนที่อุณหภูมินอกตัวเราสิ่งแวดล้อมก็ร้อนตัวเราก็ร้อนหรือมันเป็นได้ทุกช่วงเวลาที่เราอยู่ในสถานที่ที่มันร้อนอย่างเช่นในโรงงานหรือว่า
อืม
ในห้องที่มันอับที่ระบายอากาศไม่ดีเหงื่อ ตัวเราร้อนเยอะๆมันเป็นได้ตลอดเวลาไหมฮะ
สามารถเป็นได้ตลอดเวลาค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราเจอช่วงหน้าร้อนเพราะว่าจะมีการรายงานเคสหรือว่า ออกประเด็นเนี้ยค่อนข้างเยอะในช่วงหน้าร้อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเกิดได้ทุกช่วง
อา อะ
อ๋อแสดงว่าคนร้อนตายก็มีกันทั้งปีนั่นแหละถูกไหมคุณหมอ
ที่ร่างกายไม่สามารถขับได้ ใช่ ใช่จริงๆก็ที่เจอที่โรงพยาบาลก็มีตลอดค่ะแต่ว่า
อืม อืม
ค่ะ
จะมีเยอะเลยก็คือช่วงนี้
อ่
อา
ที่ช่วงเนี้ยมีนาเมษาพฤษภาบ้านเราใช่ค่ะ
า ครับ
ก็คือล่าสุดที่กรมควบคุมโรคเขาก็ออกมาให้ข้อมูลตรงนี้
อืม
อันนี้เมื่อข้อมูลเมื่อเดือนเมษายนนะคะกลางเดือนเมษายนบอกว่าแค่2เดือนนะมีนาเมษาเนี่ยผู้พบผู้เสียชีวิต30คนแล้ว
30 คนไหม อืม
ใช่ค่ะค่อนข้างสูงเลย
ถือบอกว่าถ้าเทียบกับปีก่อนคือปี66 เนี่ย2566เนี่ย4เดือนคือมีนาเมษามิถุนาเนี่ยเสียชีวิต37คนเพราะฉะนั้นแนวโน้มของปีนี้แค่2เดือนเนี่ย
อ่า
ก็เยอะเยอะมาก
ครับครับ
ค่ะ
อ่ะคุณหมอนิดนึงคุยมาถึงจุดนี้แล้วเวลาค่อนข้างจะไล่หลังมา
ค่ะ ค่ะ
อาการที่จะ รู้ได้รับรู้ได้ว่าเราน่าจะเป็นลมแดดเราจะมีอาการอะไรแล้วเราควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อรักษาชีวิตเราฮะถ้า
ค่ะ ปฐมพยาบาลตัวเองยังไงคะ
อืม
ค่ะอาการหลักๆเลยถ้าสมมติว่าเราไปอยู่ที่กลางแจ้งหรือว่าที่ระบายอากาศได้ไม่ดีเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกแล้วค่ะว่าปกติถ้าเกิดเรามี
ค่ะ อาอึดอัด
ร้อนตัวร้อนร้อนร้อนจีเนี่ย
อืม
เหงื่อจะยังคงออกแต่พอ
อ่า
อืม
เริ่มที่จะเข้าสู่ภาวะโรคลมแดดเนี่ยเหงื่อจะไม่ออกคือข้างในเนี่ยจะเริ่มรู้สึกร้อนมากแต่เหงื่อไม่ออกใช่ค่ะ
ร้อนแต่ไม่มีเหงื่อหนึ่งร้อนไม่มีเหงื่อ
เพราะว่าร่างกายไม่สามารถระบายเหงื่อออกมาได้แล้วก็จะเริ่มปวดศีรษะ
ครับ ปวดหัว
ค่ะ
คลื่นไส้
เส้นเลือดโป่งพองครับ
ใช่ค่ะ แต่อย่ารอให้จนถึงเริ่มลุกลี้ลุกลนพูดจาสับสนเพราะนั้นตัวเราจะเบลอและก็ไม่รู้ตัวแหละ
คลื่นไส้ อืม
ค่ะเพราะถ้าเกิดเราเห็นแล้วว่าแค่ตัวเราร้อนจีเหงื่อไม่ออกแล้วก็เริ่มมีอาการคลื่นไส้ปวดศีรษะอันนี้คือเข้าสู่ภาวะฮีทสโตรกและจะต้องปฐมพยาบาลตัวเองเบื้องต้นด้วยการลด
ค่ะ มัน
อืม
อุณหภูมิค่ะ
มันใช้เวลานานไหมคะกี่นาทีกว่าจะเริ่มรู้สึก
เออ จากเริ่มที่ร้อนไปปวดหัวไปคลื่นไส้เนี่ยฮะ
จาก step แรก
ในแต่ละอันสามารถมาได้พร้อมกันทั้งหมด
อ๋ออยู่ที่ร่างกายเรา
ค่ะในแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นบางท่านอาจจะมีปวดศีรษะบางท่านอาจจะมีคลื่นไส้บางท่านอาจจะมีแค่อุณหภูมิร่างกายสูงหายใจเร็วหัวใจเต้นเร็วใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยขอแค่มีอย่างใดอย่างหนึ่งประกอบกับตัวร้อนจี๋เลยแล้วก็เหงื่อไม่ออกเนี่ยคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เริ่มเข้าข่ายของฮีทสโตรกและต้องเริ่มปฐมพยาบาลตัวเองหรือว่า
ทำยังไงคะ
คนที่เราพบเจอ
ค่ะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
ปฐมพยาบาลตัวเองยังไงเบื้องต้นเลยอะสมมติยืนอยู่กลางแดดกำลังเดินอยู่บนข้างถนนนะ
โดย ค่ะ หลักง่ายๆเลยก็คือต้องเอาออกมา
ร้อน
ลดอุณหภูมิให้เร็วมากที่สุดคือพาเข้าสู่ที่ร่มเลยค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นห้องแอร์หรืออะไร
ค่ะ
คือพาเข้าสู่ที่ร่มแล้วก็ถอดเสื้อที่ไม่จำเป็นทั้งหมดออกหมดเลยค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อที่ติดคอกระดุมก็คือปลดออกเพื่อเราจะได้ระบายความร้อนที่มันอบอยู่ข้างในให้ออกมาแล้วก็ถ้ามีน้ำอะค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำเย็นนะคะขอเป็นน้ำอุณหภูมิปกติที่หาได้เร็วที่สุดแต่ถ้ามีน้ำเย็นได้ก็ดีค่ะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าต้องไปวิ่งหา
อืม
แบบว่าน้ำเย็นอยู่ไหนไม่จำเป็นค่ะขอเป็นน้ำอุณหภูมิปกติเช็ดเป็นการเช็ดย้อนขนก็คือเ
อืม
อืมอัน
ช็ดจากปลาย
ให้มันซึม
ยันขน
มือค่ะเข้าสู่ลำตัวใช่
เข้าไปอืม
ค่ะ
แล้วก็วางไว้ตามข้อพับ เปิด
อ่า
อา
พัดลมหรือว่าใช้ตัวฟอกกี้ได้ค่ะที่เป็นฟอกกี้น้ำฝอยๆมันจะช่วยทำให้การระบายของเหงื่อออกมาได้ดีมากขึ้นใช่ค่ะ
คุณหมอมี report ไหมที่คุณหมอเก็บรวบรวมมา พอเริ่มมีอาการลมแดดปั๊บ เวลาที่สั้นที่สุดกี่นาทีขาดตายเลยหรือว่าเป็นได้ยาวนานขนาดไหนกว่าจะแก้ไขกันได้แต่ก็สุดท้ายรอดมาได้สั้นสุดๆนี่ เท่าไหร่ฮะ
สั้นสุดๆที่มีอาการก็ไม่เกิน5นาทีค่ะ
โอ้โ
โหแป๊บเดียวมาก
ที่มีอาการ
ห
เลยนะคะ
ที่จากคนไข้เพื่อนร่วมงานเขาเล่าก็คือ
อืม
ตั้งแต่ที่เขาเริ่มเดินยืนโงนเงนแล้วก็ล้มลงไปจนหมดสติแล้วก็หัวใจหยุดเต้นไม่ถึง 5นาที
อืม อ่า
อ่า
อ๋อ
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าก่อนหน้านั้นนะ
อันนี้สั้นสุด
อืม
เขาอาจจะมีอาการแล้วแต่เขาไม่ได้ไม่รู้ตัวหรือเปล่าเช่นแบบตัวตอนนั้น
ใช่
ใช่แต่ว่าที่สังเกตก็คือไม่ถึง5นาทีใช่ค่ะ
คงจะร้อนมาก อ่า
อ่าอ่า
จนไปถึงภาวะหัวใจหยุดเต้นได้เลย
เออ
ค่ะ
คุณหมอแล้วมันจะมีบางประเภทอย่างเช่นเขาจะพูดโรค608กลุ่มเสี่ยงมีใครบ้างที่จะเสี่ยงเป็นลมแดดและตายได้นะฮะ
อืม
ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นในกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวหรือว่ามีกินยาลดความดัน
อืม ก็ 608เลยสิคุณหมอ ก็กลุ่ม 608เลยเนาะ
ใช่ค่ะ คือถ้าเป็น อะไรนะคะ
ก็น่าจะเป็นกลุ่ม608เลยใช่ไหมฮะกลุ่มเสี่ยงใหญ่
ใช่กลุ่มเสี่ยงใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีโรคประจำตัวอยู่แล้วแล้วก็
ๆอืม อืม
มีทานยาลดความดันค่ะพอเจอโรคฮีทสโตรกหรือโรคลมแดดที่ความดันมันตกผสมกับยาความดันที่เราทานอยู่ด้วยมันก็เลยยิ่งตกลงไปใหญ่ใช่ค่ะก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงในนี้ได้
อืม อ๋อ
ค่ะกลุ่มที่มีโรคประจำตัวหรือว่าเป็นโรคไตเดิมอย่างเงี้ยค่ะพอไตค่าไตขึ้นนิดนึงจากเรื่องที่เป็นฮีทสโตรกพอเจอไตเดิมเข้าไปมันก็เลยยิ่งแย่
อืม
ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นในกลุ่มที่มีโรคประจำตัวเดิมเป็นหลัก
แสดงว่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไปกลางแจ้งไปที่ร้อนๆควรจะต้องมีผ้าขนหนูเล็กๆสักผืนหนึ่งที่คอยเอาไว้ ซับเหงื่อเช็ดน้ำแบบซับน้ำแล้วมาเช็ดเหงื่อเราซับตัวเราตาม
อืม
ข้อศอกข้อพับน่าจะดีนะคุณหมอนะระบายความร้อน
ใช่จริงๆถ้าแนะนำเลยถ้ารู้เลยว่าจะต้องออกไปกลางแจ้งหรือว่าที่อับอะค่ะแนะนำ
อืม
ค่ะ
ให้พกน้ำที่มีเกลือแร่ด้วยไปด้วยแล้วก็เสื้อผ้าบางๆค่ะใส่หรือว่าเอาไปเปลี่ยนเพราะว่าถ้าเกิดเป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวค่ะเราจิบแต่น้ำเปล่าแต่ว่าร่างกายเราขาดเกลือแร่ด้วยมันก็จะตามมาด้วยภาวะที่ร่างกายขาดเกลือแร่ใช่ค่ะดังนั้นเลยควรจะเป็นน้ำแล้วก็มีเกลือแร่ด้วยอันนี้ดีที่สุดเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ถามคุณหมอนะเหมือนส่วนตัวออมอะพอตั้งแต่อากาศร้อนจัดมากๆออมจะพกน้ำแร่สเปรย์ที่ไว้ฉีดหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยได้ไหมคะ
อืม
สเปรย์ช่วยได้ค่ะเพราะว่าน้ำที่มันเป็นละอองฝอยเม็ดเล็กๆอะค่ะจะช่วยทำให้รูขุมขนระบายอากาศได้ดีกว่าน้ำ
อา ค่ะ
อืมอืม
ที่เราสาดลงไปที่เป็นแบบน้ำทั้งขันค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ยิ่งฝอยเล็กมากเท่าไหร่มันจะซึมตามรูขุมขนและช่วยระบายอากาศดึงความร้อนจากร่างกายออกมาได้ดีมากขึ้น
อ๋อนี่คุณผู้ฟังเราหลายท่านเป็น
ค่ะ
วิศวกรหรือว่าทำงานกลางแจ้งที่อยู่กับแสงแดดอยู่กับลมร้อนนี่ฟังดูแล้วได้ประโยชน์นะคุณหมอก็ต้องรู้จักเอา
อืม
ค่ะ
ตัวรอดนะต้องรู้จักวิธีระบายความร้อนให้ตัวเองนะคุณหมอนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมอืม ต้องมีหยุกมียาอะไรไหมนอกจากยาดมที่พก
หลักๆเลยตอนนี้ต้องป้องกัน
อาบางคนบอกยาหอมอะไรช่วยได้ไหมคะ
ไว้กันเป็นลม โอ้ยมันควรจะต้องมีอะไรไหมฮะ
<chuckles>
ถ้าป้องกันใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
ที่จริงอ่ะ
ใช่
ถ้าทำได้ก็จะมีครีมกันแดดหมวกแต่หลักๆเลยคือเสื้อผ้าให้บางมากสุดใช่ค่ะ
อ๋อ
เออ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 
บางคนบอกว่าบางไม่ได้เอาอย่างพี่ๆตำรวจนี่แหละเราเห็นเลยนะ
เออ
เสื้อผ้านี่แบบ
ค่ะ
มันหนามาก
ค่ะ
หนามากถ้าบางไม่ได้จริงๆก็จะแนะนำว่าอย่างถ้าสมมติเริ่มรู้สึกแล้วว่าเริ่มร้อนอยากให้เข้านั่งพักหรือว่าพก
ค่ะ
อืม
พัดลมเล็กๆอะค่ะไว้คอยพัดหรือว่าเป็นพัดก็ได้อย่างน้อยจะช่วยให้ระบายอากาศออกค่ะอย่างเช่นอุณหภูมิกำลังจะ40และพอได้พัดหรือพัดลมเนี่ยมันก็จะลดลงมา
อา ค่ะ ให้ ค่ะ อืม
ใช่
อื
แต่ช่วงนี้
นะ
ม
อากาศบ้านเราค่อนข้างร้อนเลย
ใช่ครับคุณหมอ
ใช่ก็เลยแบบค่อนข้างลำบากนิดนึงค่ะ
คนไข้เยอะไหมฮะช่วงนี้ที่มาเกี่ยวกับเรื่องโรคลมแดดเนี่ยฮะ
เยอะค่ะก็เกือบทุกวันเหมือนกันค่ะ
อืม โอ้
อืม
เยอะเลยใช่ค่ะ
แล้วก็อาการสาหัสสากันไหมแล้วส่วนใหญ่ อยู่ในสภาวะแวดล้อมแบบไหนถึงต้องมาพบแพทย์กันเลยนะฮะ สั้นๆนะคุณหมอ
ส่วนใหญ่จะเป็นมีไปออกกำลังกายกลางแจ้งแล้วก็
อา
อ๋อ
ผู้สูงอายุค่ะแต่ว่าออกกำลังกายส่วนใหญ่จะไม่ค่อยที่เจอจะไม่ค่อยเป็นนักกีฬาเท่าไหร่เหมือนอย่างเช่นช่วง
ค่ะ
อืม
นี้จะมีวิ่งมารา
มือสมัครเล่นมือสมัครเล่น
ไปวิ่งใช่มือสมัครเล่นหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อพวกเฉพาะกิจ
แล้ว คนไข้อาจจะไปแค่คนเดียวแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้มีเพื่อนที่คอยช่วยดูกันอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ได้
อา
อ่ะคุณหมอวันนี้
ค่ะ
เป็นหลักเลย
ชัดเจน เดี๋ยวถ้าโอกาสหน้าผมออมคุณผู้ฟัง
ค่ะ
FM 100.5 มีภาวะลมแดดอาจต้องพึ่งคุณหมอการพิชาบ้าง
อาให้ความรู้
ได้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอใบเฟิร์นนะคะที่โรงพยาบาลตำรวจนะยังไงก็
เออ
ค่ะ
เข้าไปที่โรงพยาบาลตำรวจติดต่อคุณหมอได้ไหมขอคำปรึกษาได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
อา
ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ